สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเสื้อง่ายๆ ใส่ลำลองกันนะคะ เป็นเสื้อที่คลุมสะโพก ไม่มีจับโพกก็ทำได้นะคะ จะเย็บเป็นตะเข็บเข้าถ้ำตะเข็บเล็กๆนะคะ จะใช้แพทเทิร์นแค่ชิ้นหน้านะคะ จะทำทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยค่ะ เพราะว่ารูปแขนอะไรก็จะเหมือนกัน จะต่างกันที่คออย่างเดียวค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นชิ้นหน้าออกมานะคะ แล้วก็กำหนดความยาวตามต้องการ ดิฉันจะวัดจากสะโพกลากลงมาอีก 5 เซนติเมตร ตีเส้นนะคะ ขยายข้างออก 1 เซนติเมตรค่ะ สะโพกก็ 1 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ไล่ๆขึ้นไปนะคะ คอหน้าจะใช้ 8 เซนติเมตรนะคะ เส้นข้างคอวัดเข้าไป 3 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงมาให้ขนานกันก่อนนะคะ แล้วก็ให้โค้งเป็น คอกลมค่ะ ในส่วนชิ้นหลัง ข้างคอก็ 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จากคอหน้าค่ะ วัดขึ้นไป 3 เซนติเมตร แล้วก็จะโค้งเป็นคอหลังนะคะ จะเป็นเสื้อสวมหัวนะคะ ทำให้สวมหัวได้อะค่ะ ในส่วนของเส้นตะเข็บไหล่ จะไม่ตีเส้นลงนะคะ จะตีเส้นตรงๆค่ะ จากจุดของคอกว้างอะค่ะ ให้วัดไปประมาณ 27 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าแล้วแต่แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะ ดิฉันจะใช้ที่ 27 เซนติเมตร ตีเส้นตรงๆไปเลยค่ะ แล้วก็กำหนดจุดไว้นะคะ ในจุดนี้ก็ โค้งนิดหนึ่งนะคะ โค้งมาที่รักแร้ค่ะ เนี่ยค่ะ โค้งมา แล้วก็ในส่วนของรักแร้ก็ทำให้โค้งนิดหนึ่ง ให้เป็นจุดรักแร้อะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของริมเสื้อก็วัดขึ้นไป1เซนติเมตร แบ่งครึ่ง แล้วก็โค้งใหม่ค่ะ ก็ตัดตามที่วาดเลยนะคะ ตัดแพทเทิร์นออกมาก่อน แล้วก็ชิ้นหน้าก็วางสันทบ ชิ้นหลังก็วางสันทบ ในส่วนของการเผื่อตะเข็บ ข้างตัวก็เผื่อไว้ครึ่งเซนติเมตรค่ะ เพราะว่าจะเย็บแบบ ตะเข็บเข้าถ้ำเล็กๆ ช่วงริมก็สัก 2-3 เซนติเมตร แล้วก็พับเย็บเหมือนกันค่ะ ในส่วนของคอ ก็จะใช้แบบทำสาบหลบไว้ข้างในอะค่ะ สัก3เซนติเมตร โดยที่เย็บกันยืดก่อนนะคะ แล้วถึง จะนำ ทำสาบหลบค่ะ ในส่วนของช่วงนี้ค่ะ ถ้าผ้านิ่มก็ให้ใช้วิธีการม้วนริมนะคะ ม้วนริมมาถึงในจุดช่วงนี้ค่ะ และในส่วนนี้ก็เย็บตะเข็บเข้าถ้ำ เป็นเสื้อที่สวยน่ารักดีนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ